วันนี้ก็จะมาให้ ลองทำตัวอย่างกัน นะแต่ก่อนที่จะเฉลยเนี่ยก็อยากให้ลองทำกันดูเองก่อนเพราะฉะนั้นก็จะมีตัวอย่างเนี่ยทั้งหมด8ตัวอย่าง คือ ตามนี้ เพราะฉะนั้นขอให้พอส เอาไว้ แล้วก็ลองไปเปิดดูพจนานุกรมแล้วก็ลองทำดูก่อนเสร็จแล้วเนี่ย ค่อยมาเปิดเฉลย ดูอีกทีหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวลองพอสดู เป็นยังไงล่ะทำได้ไหม ถ้า นั่นเดี๋ยวก็จะลองเฉลยให้ดูเลยอย่างคำกริยาเนี่ยเปิดไปแล้วเนี่ยคชันติคชติก็จะแปลว่า ย่อมไป ย่อมไปนะมรันติเนี่ยเวลาเราไปเปิดเนี่ยเราจะไม่เจอมรันตินะ เราจะเปิดเจอ มรติ ที่แปลว่าย่อมตาย ทำไม ถึงแปลเหมือนกันก็คือเกี่ยวกับที่ว่าไปแล้วคือกริยา เป็นแบบพหูพจน์พหูพจน์เนี่ยมันจะจากติเนี่ยมันจะเป็นอันติ พอบวกกับมระ ที่เอาติออกแล้วเติมอันติเข้าไป อันตินะ ก็จะเป็นอย่างนี้โอเคนะ เพราะฉะนั้นพหูพจน์ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนจากติเป็นอันติถ้าลงท้ายเป็นอันติเนี่ยก็คือพหูพจน์ นะอันนี้คือ แบบใช้แบบนี้ไปก่อน นะ โหติก็แปลว่าย่อมมี สิกขติก็แปลว่าย่อมศึกษา คัจฉันติเห็นไหม คัจฉติคัจฉันติอันนี้ก็แปลว่าย่อมไปเหมือนกัน เพียงแต่ว่าบ่งบอกว่าประธานเนี่ยเป็นพหูพจน์นะ ตัวนี้เหมือนกันถ้าเราไปเปิดเจอเราจะเจอปัจจติ ที่แปลว่าย่อมหุง แต่เพราะว่า มันเป็นพหูพจน์ ก็เลยเป็นอันตินะ รวติแปลว่าย่อมร้อง ก็เหมือนร้องไห้นะนี่ข้อ8มันมาซุกตรงนี้นะ พิชติแปลว่าย่อมแตก นะ อันนี้คำกริยายังไม่เกี่ยวอะไรเลยกับที่เราเรียนไปเพราะฉะนั้นเราก็มาดูคำนามที่เรา เรียนไปแล้วนะ มนุษย์โซ่นะศัพท์เดิมเวลาเราเปิดก็จะเจอมนุษย์ ก็เป็น ปุงลิงด้วย แล้วก็เป็นอาการันเพราะฉะนั้นแบบแจกที่เราใช้ก็คืออาการันในปุงลิงตัวนี้ แล้ว ลองเทียบเคียงดูก็คือตัวนี้ เพราะนั้นก็จะแปลว่า อันว่ามนุษย์ ปฐมแจกเป็นปฐมาวิภัตติเอกวจนะคำแปลก็แปลว่าอันว่านะ อันนี้ ศัพท์เดิมมนุษย์เหมือนกัน ถ้าเป็นสระอาสระอาก็ลงท้ายสระอาเนี่ยเป็นได้ตัวนี้ และตัวนี้ คือเป็น ปฐมาวิภัตติฝ่ายพหุกับ ปัจจมีวิภัตติฝ่ายเอกะ แต่เรา ต้องเป็นประธานอยู่แล้วอันนี้มันมีแค่ประธานกับกิริยาเพราะฉะนั้นก็เลือกเป็น ปฐมาวิภัตติพหุวจนะ ที่ได้เป็น อันว่ามนุษย์ แล้วก็อย่าลืมคำว่าทั้งหลายด้วยเพื่อแสดงความเป็นพหูพจน์นะ ส่วนต่อไปพละเวลาเราไปเปิดพละเนี่ยเราก็จะเจอ คำนี้คำว่าพละแล้วก็เป็นน้ำปรุง ที่แปลว่าผลไม้นะเพราะฉะนั้นแบบแจกปุริสะใช้ไม่ได้แล้ว แบบแจกปุริสะใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเปิดแบบแจกของ น้ำปรุงสักกลิงขึ้นมา ว่าแบบแจกของน้ำปรุงสักกลิงก็คือแจกยาง กุละ กุละที่แปลว่าตระกูลนะ อันไหนลงอางบ้างมีตัวนี้ตัวนี้ แต่ทีนี้เราก็ต้องเลือกเป็น ปฐมาวิภัตติเพราะว่ามันมีประธานอ่ะไม่มีประธานมันไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องใช้เป็นประธานแทนเพราะฉะนั้นก็แปลว่า อันว่าผลไม้ ย่อมมีนะ ซิโซนี่ก็เป็น ปุงลิงนะเพราะเป็นปุงลิงเพราะฉะนั้นเราก็ไปเปิดปุงลิงขึ้นมา ซิโซก็ลงเป็นปฐมาวิภัตติเอกวจนะก็แปลว่า อันว่าศิษย์ สิกขติแปลว่าย่อมศึกษานะ สกุณาศัพท์เดิมคือสกุณะ เป็นปุงลิงนะ แล้วก็ แจกเป็นปฐมาวิภัตติพหุวจนะก็จะได้เป็นอันว่า นกทั้งหลายนะ ปุริซ่านี่ตัวนี้เลยปุริซ่า ปฐมาวิภัตติพหุวจนะ อันว่าบุรุษ ทั้งหลาย ทารโกนะ ทารโก เป็น ปุงลิงเหมือนกัน แล้วก็ดูว่า แจกแบบไหนก็คือแจกเป็นปฐมาวิภัตติเอกวจนะก็แปลว่าอันว่า ทารกหรือเด็กเนี่ยนะ ภาชนานิ แน่นอน ก็คือศัพท์เดิมคือภาชนะ เป็นนปุงสกลิงก็ไปเปิดนปุงสกลิงขึ้นมานะ ลงอานิก็คือฝ่ายพหุวจนะเพราะฉะนั้นก็แปลว่า อันว่า ภาชนะ ทั้งหลายอย่าลืมคำว่าทั้งหลายด้วยนะพิชติย่อมแตก นี่ก็เริ่มพอที่จะ ได้ใช้ทักษะในการเปิด พจนานุกรมแล้วก็แบบแจกแล้ว ก็ขอให้ทำให้คล่องขึ้นนะ คล่องขึ้น คล่องมากๆจนจำแบบได้อย่างคล่องแคล่วแล้วเราก็จะใช้ได้ สะดวกขึ้น แล้วก็ ต่อไปเนี่ย ถ้าเราจำแบบแจกได้ ก็จะช่วยในการที่เราจะทำได้เร็วขึ้น แล้วก็จะเฉลยได้สะดวกขึ้นด้วย